โอเคครับอ่ะมาเรียนกันต่อครับ ทีนี้เอ่อ เอ่อ ถ้ามีจำนวนเต็มตัวหนึ่งคุณอยากรู้ได้ไงว่า คุณจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะเนาะ ก็มีอัลกอริทึมแบบ basic จัดๆในการ test นะฮะ ถ้า basic กว่านี้ก็คือเอ่อ for loop ไปเรื่อยๆ สมมติว่า basic กว่านี้คือคุณจะไม่มีมีบรรทัดนี้เนาะแล้วก็คำนวณไปเรื่อยจนกระทั่ง i น้อยกว่าเท่ากับ n ลบหนึ่งอย่างเงี้ยครับ คุณก็หาว่า ถ้า i ไม่ไม่ถึงหนึ่งก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่ๆใช่ไหมไม่เกินหนึ่ง ไม่งั้นก็ลองหาไปเรื่อยเอาให้ i ตั้งแต่สอง นะก็คือเอ่อ ให้เท่ากับสองจนถึง n ลบหนึ่งใช่ป่ะ ถ้า n หาร i ลงตัวก็ตอบว่าไม่ใช่ แล้วก็เพิ่ม n i ไปเรื่อยๆประมาณนี้ อันนี้ก็จะวนทั้งหมด n ลบหนึ่งรอบ ก็ running time ก็เป็น O n ประมาณนี้นะฮะ ก็ช้าจัดๆเลยเนาะ ทีนี้มันมี trick trick โรคจิตนิดนึงครับ ก็คือ ถ้าคุณมี ถ้าคุณไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เนาะสมมติว่าคุณคุณ n เนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนาะก็คือคุณเขียนอยู่ในรูปของ จำนวนเต็มสองตัวคูณกันได้เนาะมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะมีค่าไม่เกิน square root n เพราะว่าถ้ามันเกิน square root n ทั้งคู่อ่ะ มันคูณกันมันก็จะเกิน n เพราะนั้นต้องมีตัวหนึ่งอ่ะไม่เกิน square root n เพราะนั้นถ้ามีตัวหารลงอ่ะตัวหนึ่งจะไม่เกิน square root n นะผมพิสูจน์ไม่เป็นทางการไปก่อนเนาะ เราก็ใส่ trick ไปแบบนี้ได้คือหา square root ก่อน ถ้าคุณหา square root ได้เร็วคุณก็คุณก็วนลดจำนวนการวน loop ได้ อันกอคุณก็จะ run ใน เวลา O square root n เนาะซึ่ง คุณเห็น Big O คงจะชินจากวิชาอาจารย์บัณฑิตแล้วเนาะพอนึกภาพออกก็คืออะไร เดี๋ยวเทอมหน้า ตอนเรียนอัลกอริทึมเราจะมาดูนิยามเป็นทางการอีกทีนึงเนาะ อ่ะประมาณนี้ นะทีนี้คำถามคือมัน run เร็วแค่ไหนอันกอเนี้ย O square root n มันเร็วไหมอะ n แสนหนึ่ง run ออกไหม n ล้านหนึ่ง run ออกไหม n พันล้าน run ออกไหม n แสนล้าน run ออกไหม n ล้านล้าน run ออกไหม n ล้านล้านก็ยัง run ออกนะครับ ประมาณล้านหนึ่งเนาะ n ล้านล้านล้านอ่ะ แล้วเลขล้านล้านล้านนี่มันใหญ่แค่ไหน ล้านล้านล้านก็คือสิบกำลังเท่าไหร่ สิบแปดล้านล้านสิบกำลังสิบแปดเนาะ อันนี้ก็ run ออกเนาะแต่ล้านล้านสิบกำลังยี่สิบเจ็ดเนี่ย ไม่น่าออกแล้ว หรือสิบกำลังเอ่อเท่าไหร่สิบกำลังห้าสิบเงี้ย ไม่น่าออกแล้วเนาะแต่สิบกำลังห้าสิบเนี่ยประมาณเท่าไหร่สองยกกำลังเท่าไหร่กี่บิต สองยกกำลังสี่ เกินสิบยัง อันนี้ก็จะน้อยกว่าสองยกกำลัง ผมประมาณนี้ดูน้อยกว่าสองยกกำลังสี่ยกกำลังห้าสิบใช่ไหม อันนี้คือสองยกกำลังเท่าไหร่ สองร้อยอย่างเงี้ย โอเค คุณรู้ไหมครับว่า เอ่อ คุณรู้ไหมว่า key ในการเข้ารหัส ของเวลาคุณซื้อของออนไลน์อะไรเงี้ยมันมีการเข้ารหัสเวลาใช้เบราว์เซอร์แล้วมี มีอะไรนะมีเขียวเขียวกุญแจเขียวอะไรเงี้ย key มันขนาดกี่บิตรู้ไหม เท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบแปดเล็กไป ตอนนี้เขาต้องแบบเกินพันยี่สิบสี่สองพันยี่สิบสี่อะไรประมาณนี้ครับ แต่อันนี้แค่สองร้อยเอง run อัลกอนี้ก็ไม่ออกละ ปกติ key ที่คุณใช้อะครับก็จะหลักหลายหลายหลายพันหลายพันบิตอยู่ครับ ทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกับการทดสอบ prime เนาะจริงๆอัลกอเนี่ยมันไม่ได้ทดสอบว่าเป็น prime อย่างเดียวมันแยกตัวประกอบด้วยมันพยายามแยกตัวประกอบ n เนาะ ทีนี้ในอินเทอร์เน็ตอะถ้าคุณแยกตัวประกอบได้เร็วอะครับ สมมติว่าคุณแบบมีอัลกอที่แยกตัวประกอบได้เร็วจัดๆที่สุดในจักรวาลแบบ เร็วมากแบบใส่เลขไป สองพัน บิตแล้วแยกตัวประกอบได้อะไรเงี้ยนะครับ คุณก็จะเป็นเทพเจ้าบิตคอยน์ครับคุณก็ไป ถอดรหัสแกะคุณกระเป๋าตังค์ทุกคนในอินเทอร์เน็ตได้หมดเลยครับแล้วคุณก็จะร่ำรวยเป็น The New Satoshi Nakamoto นะครับคุณก็จะเป็นแบบ เทพเจ้าบิตคอยน์ถ้าคุณทำได้ป่านนี้คุณก็จะรวยสัสๆครับ คริปโตเคอเรนซีก็จะล่มสลายครับ ภายในเวลาหนึ่งวันอะไรประมาณนี้นะครับมูลค่าก็จะเหลือศูนย์ แต่ถ้าก่อนก่อนคุณจะประกาศว่าคุณทำได้บอกผมนิดนึงก่อนนะครับผมจะ ผมจะไป short ครับ โอเคแต่ว่า แต่ว่าอัลกอ root n เนี่ยแม่งมันเหมือนเร็วนะมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรอกนะครับ เร็วไหมอ่ะสมมุติว่าขึ้นอยู่ว่ามันทำงานมีประสิทธิภาพไหมเนาะเราลองมาดูเทียบกับขนาดของ input ดู นะ ปกติคุณเจออัลกอ n O n ก็ถือว่าเร็วแล้วเนาะ linear time root n ก็ก็เร็วกว่า linear time ก็น่าจะดีใช่ไหม โอเคไหมครับแต่ว่าเวลาคุณแยกตัวประกอบแล้วเนี่ย ขนาดของ input มันจะมันจะมันจะไม่ได้วัดจาก n นะ เนาะ คือ สมมติว่ารับเรารับ input n ใช่ป่ะ ขนาดของ input อะเป็นเท่าไหร่ถ้าเรานับตามว่ามีตัวเลขกี่ตัวมันคือขนาดหนึ่ง คือคุณแยกประกอบตัวประกอบ n ใช่ไหมมีจำนวนเต็มแค่ตัวเดียว running time square root n อ่ะจะจะไม่เป็นคือก็ถือว่าช้าเพราะขนาด input มันเป็นแค่หนึ่งแต่จริงๆการ input ไม่ได้เป็นหนึ่งอย่างเดียวครับมันขึ้นกับจำนวนบิตของ n เหมือนเพราะนั้นถ้าจะให้แฟร์นิดนึงก็คือเราบอกว่าถ้าแยกตัวประกอบ n เนี่ยขนาดของ input ก็คือจะเป็น log ของ n ก็คือสมมุติว่า เลขไม่เกินพันล้านก็แบบไม่เกินแบบสามสิบสองบิตอย่างเงี้ยจำนวนบิตที่คุณใช้มันจะเป็นมันจะเป็นลอการิทึมของขนาดของ input เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ fair game นิดนึงเราจะบอกว่าถ้าคุณจะถอดตัวประกอบแยกตัวประกอบ n น่ะ input มีตัวเดียวก็จริงแต่ว่าจำนวนบิตนะมีประมาณ log n บิตนะฮะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูตัวเลขเนาะ ถ้า n เท่ากับสองอ่ะหนึ่งบิต root n ก็ประมาณนี้เนาะ n เท่ากับ n เท่ากับพันยี่สิบสี่เนี่ยก็คือสิบบิต root n ก็ประมาณสาม สามสิบสอง นี่ถ้าเกิดเอ่อร้อยบิต ร้อยบิตนี่ก็เลขประมาณนี้นะฮะ ถ้าใช้อัลกอร์เนี่ยในการถอดก็จะต้อง run เท่านี้ loop แค่นี้รอบ คือถ้าสามสามล้านเนี่ยอันนี้ run รอออกนะฮะเขียน Python เขียน C พัทอ่ะสามสามล้านก็นอนแป๊บเดียวยังไม่ทันจะนอนนะครับยังไม่ทันจะหลับก็ออกแล้วแต่ถ้าเกิดอันนี้ ผมคิดว่าเครื่องคุณ run จนเครื่องพังอะครับแม่งยัง run ไม่ออกเลยครับคือช้าจัด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเช็คว่าเลขเลขระดับเนี้ยกี่หลักเนี่ยหนึ่ง หก สิบสองสิบแปด กี่หลักวะเนี่ยสิบแปด สามสิบกว่าหลักเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าแม่งนานจัดเลยถ้าด้วยอัลกอร์เนี้ย คำถามคือแล้วเราจะเช็คไปทำไมว่าตัวเลขเป็นจำนวนเฉพาะใช่ป่ะ คือเราเราจะรู้ไปทำไมว่าตัวเลขเป็นจำนวนเฉพาะคำตอบก็คือว่า แม่งจำเป็นครับ จำเป็นยังไงนะฮะเอ่อเวลาคุณ เวลาคุณจะเข้ารหัสอะไรสักอย่างนะในอินเทอร์เน็ตอะเนาะ มันต้องมีการสร้างกุญแจซึ่งกุญแจ องค์ประกอบหนึ่งของกุญแจมันเราต้องการจำนวนเฉพาะ ที่มีขนาดใหญ่ๆมาคูณกันประมาณนี้ นะ นี้คุณจะสุ่มจำนวนเฉพาะที่มันมีขนาดใหญ่ๆมาคูณกันได้ยังไงเนาะ ขั้นแรกคุณต้องสุ่มเลขให้ได้ก่อน แล้วคุณก็ต้องสุ่มให้ได้จำนวนเฉพาะแต่คุณจะรู้ได้ไงว่าตัวเลขที่คุณสุ่มอ่ะแม่งได้จำนวนเฉพาะ คุณก็ต้องเช็คคุณจะเช็คไงว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะถ้าแม่งนานขนาดนี้นึกภาพไหมฮะ คือก็เพราะฉะนั้นการตรวจสอบโดยเฉพาะมันเลยเป็นเครื่องมือพื้นฐานสุดๆของการทำ cryptography ในอินเทอร์เน็ตเนาะ เอ่อผมจะให้คุณดูอะไรที่มันดราม่านิดนึง ที่ไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยวกับการแยกจำนวนจะจะจะจำนวนเฉพาะเนาะก็คือการสุ่มเลข ในอินเทอร์เน็ตอะคุณมีที่ไหนบ้างที่ต้องการสุ่มเลข ยกเว้น ไฮโลเถื่อน พนันออนไลน์พนันออนไลน์คุณคิดว่ามันสุ่มเลขเปล่า ผมว่าแม่งไม่สุ่มหรอกมันมันก็คงมันคงสุ่มบ้างแต่มันคงสุ่มให้คุณเจ๊งอะครับ เนาะ แต่ว่ามันมีหลายที่ที่ต้องการเลขสุ่มจริงๆ คือถ้าเลขสุ่มของคุณอ่ะไม่สุ่ม มากพอมันสามารถแบบเออสามารถ gambling กับเลขเลขสุ่มได้ เช่น คุณจะสุ่มจำนวนเฉพาะ แต่คุณดันสุ่มจำนวนเฉพาะได้แค่สามสิบตัว เขาก็ลองเลขสามสิบตัวที่คุณสุ่มได้เนี่ย มันก็ทำให้คุณสูญเสียเอ่อ ความความความปลอดภัยไปเนาะ มันมีบริษัทชื่อ Cloudflare รู้จักไหม Cloudflare สมมติคุณทำเว็บแล้วไม่อยากให้ใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน คุณเอาไปซ่อนหลัง Cloudflare แบบนี้ครับ ตำรวจก็จับคุณไม่ได้ประมาณนี้เนาะ Cloudflare เนี่ย ไม่ต้องสร้าง key ในการเข้ารหัสจำนวนมหาศาลอย่างเยอะ มันก็เลยต้องการสร้างเลขสุ่ม นี่อันกอร์สร้างเลขสุ่มทั่วทั่วไปอ่ะมันไม่มันไม่สุ่มจริง เนาะพอคุณได้อันกอร์ที่ไม่สุ่มจริงอ่ะมันก็แบบแทนที่จะได้การกระจายของ key ที่มันแบบทั่วถึงเป็นแบบมาตรฐานก็ไม่ได้ Cloudflare แม่งก็เลยแบบ แม่งแก้ปัญหาเป็นอันนี้ครับ อันนี้กิมมิคเล็กน้อย Cloudflare เนี่ยมันก็เลย มันเลยใช้เอา lava lamp ครับ รู้จัก lava lamp ไหม คือ Cloudflare ต้องการเลขสุ่มใช่ป่ะทีนี้มันมีอะไรบ้างที่ที่ให้เลขสุ่มคุณก็คือเออ ก็คือไอไอไอ lava lamp เนี่ยครับ ตะเกียงลาวารู้จักที่มันแบบ ไอไอการที่มัน เนี่ยมันมีความสุ่ม เขาก็ไอไอตัวเนี้ยมามาเรียงเรียงเรียงกันเยอะๆ เอาไว้สร้างเลขสุ่มครับ คือโคตรเถื่อนครับคือแบบ เฮีย อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเลขสุ่มก็คือพวกใช้พวก พฤติกรรมทางควอนตัมครับแต่ว่าแม่งคงยากมากหรือไม่ก็รอ รังสีคอสมิกตกมาอะไรเงี้ยนะครับ ชนกับบิตแล้วบิตก็จะกลายเป็นศูนย์หนึ่งแบบ random อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าหลังจะหล่นมาประมาณนี้นะฮะ Cloudflare ก็เลยต้องใช้ lava lamp เพื่อ เพื่อมีนาฬิกามาถ่ายรูปเออมีกล้องถ่ายรูปแล้วก็เนี่ยเป็นซอสของ randomness ในการสร้างเลขสุ่มครับ โคตรเถื่อนครับแบบเถื่อนมาก นะ อ่ะโอเคนี่นอกเรื่อง แต่โอเคพอคุณสุ่มเลขได้เสร็จ คุณสุ่มเลขได้เสร็จคุณต้องเอาไป เช็คว่าเป็นจำนวนเฉพาะอยู่ดีนะฮะเพราะนั้นก็ จะเช็คไงให้มันเร็วถ้าคุณเช็คแบบติด loop นี้ก็ช้าจัดเลยเนาะ เดี๋ยวในวิชานี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนอัลกอริทึมที่ใช้ในการเช็ค อันนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพคือ เวลาในการทำงานเนี่ยขึ้นกับเป็น polynomial ในจำนวนบิตเนาะ เนื่องจากจำนวนบิตเป็น log n ใช่ป่ะไอ้ root n เนี่ยมันจะเป็น exponential ใน log n เพราะ root n มันคือเท่าไหร่ สองกำลัง square root ของสองกำลัง log n ใช่ไหมประมาณนี้ ก็เท่ากับเท่าไหร่สองกำลัง log n ส่วนสองใช่ไหมเพราะนั้นก็ ไม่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 ใช่ polynomial ใน log n ใช่ป่ะมันคือ ถ้า input ขนาด input คือคือ m m bit อันกอร์รันในสองกำลัง m ส่วนสองอันนี้ไม่ไม่ใช่ polynomial เราต้องการให้อันกอร์ให้รันใน ใน m ก็คือ log n อันกอร์มันจะเป็น log n ยกกำลังสิบสองอะไรเงี้ยอันนี้ polynomial แต่ว่าถ้าสองยกกำลัง log n เนี่ยไม่ไม่ใช่ประมาณนี้เดี๋ยว เห็นรายละเอียดแล้วจะจะจะเข้าใจมากขึ้นเนาะ โอเค ทีนี้เครื่องมือในการออกแบบอัลกอริทึมอันนั้นน่ะ นะที่เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างในการเข้ารหัสอินเทอร์เน็ต ที่ทำให้เรามีอินเทอร์เน็ตไปซื้อของได้ทุกวันนี้ ก็มาจาก concept พื้นฐานอันนี้ครับ ก็คือ gcd เนี่ยอันหนึ่งก็เรื่องหนึ่งก็คือ gcd gcd คือหอรมที่คุณเคยเรียนตอนเด็กๆ รู้จักไหมฮะหอรม แล้วรู้จักนี่ไหมฮะ นายกรัฐมนตรีครับไม่ใช่ครับ ใช่ไหมอ่านหนังสือพิมพ์เจอนรมใช่ไหม ผมก็อะไรวะมันคืออะไรวะ มีหอรมแล้วนรมเนี่ยมันคืออะไรวะตอนตอนผมอ่านแล้วผมก็โคตรงงครับอ๋อนายกรัฐมนตรีอ๋อโอเคโอเค หอรมที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆครับ คืออะไร นะ gcd ก็คือเอ่อ ของ x และ y นะฮะคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดนะฮะที่หาร x ลงตัวแล้วก็หาร y ลงตัวนะฮะเราก็จะเขียนว่า gcd x x y แบบนี้นะครับประมาณนี้ เนาะ ทีนี้เราจะหา gcd ได้ไงก็อันกอร์พื้นฐานจักรวาลก็ทำนี้ครับก็ gcd ยังไงมันต้องเท่ากับตัวที่น้อยสุดเนาะคืออย่างน้อยต้องต้องหาร x ลงตัวก็เลือกมินมาแล้วก็วนลูปไปครับ วนไปเรื่อยวนไปเรื่อยนะฮะ นี่ทำอะไรเนี่ย อ๋อวนไปเรื่อยจนกระทั่งมันหารลงเนาะ คือเยอะสุดก็คือตัวน้อย แล้วก็ถ้ายังหารไม่ลงก็ลดลงไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยพอหารลงปุ๊บก็จบ นะฮะ เช่นอยากหาหอรมอของหนึ่งร้อยกับ ห้าสิบอย่างเงี้ยครับ กับอะไรดี เอ่อยี่สิบห้าเอ่อเท่าไหร่ดี หนึ่งร้อยกับ เอ่อสิบห้าแล้วกันนะฮะ คุณก็เริ่มจากสิบห้าก่อน เนาะสิบห้าสิบห้าหารสิบห้าลงตัวแต่หารร้อยไม่ลงตัวก็ลดเป็นสิบสี่สิบสามสิบสองจนทั้งเจอ เจอห้าเนาะมันก็จะหารลงตัวก็จะอยู่อันกอนี้ก็จะช้าจัดไงครับ โคตรช้านะครับ ทีนี้มีอันกอร์ที่เร็วกว่านี้ไหมนะฮะก็มีนะครับ นะแต่ว่าอันกอร์นี้รันใน polynomial time ไหมอันกอร์ก็อาจจะรันใน O O min ของ x แล้วก็ y ใช่ป่ะ แต่ว่า x กับ y แม่งเป็น ขนาด x กับ y เป็น log x กับ log y แต่อันกอร์รันในเวลา x กับ y เพราะฉะนั้นก็จะไม่เป็น polynomial ในขนาดของ input โอเคไหมฮะ แป๊บหนึ่งนะคือถ้าคุณรับเลข x กับเลข y ขนาด input เป็น log x log y เพราะฉะนั้นถ้าอันกอร์คุณรันในเวลา x กับ y มันจะไม่เป็น polynomial ของ log x กับ log y มันจะเป็น exponential ใน log x และ log y อย่าเพิ่งงงเนาะ โอเคทีนี้เรามาเจออันกอร์ตั้งแต่สมัย สองพัน ปีที่แล้วกันครับของยูคลิดครับยูคลิดก็บอกอย่างนี้ครับ อยาก แยกตัวประกอบ x กับ y ใช่ไหมทำไงก็เนี่ยครับลองทำแบบนี้ตอนเด็กคุณน่าจะเคยเรียนน่ะ ก็คืออยากคำนวณหอระมองของ x กับ y ใช่ไหมก็เช็คว่าถ้า x mod y เท่ากับศูนย์ก็คือถ้า y หารลงก็ตอบเลยถ้าไม่งั้นก็ เอาเศษของ x mod y มามาหารเช่นคุณมีเอ่อหนึ่งร้อยกับสิบห้าใช่ป่ะ คุณก็ถามว่าสิบห้าหารร้อยลงตัวไหมลงไหม ไม่ลงใช่ไหมคุณก็ทำอย่างนี้คุณก็เอาสิบห้ามาทางนี้แล้วก็เอาสิบห้า mod หนึ่งร้อย เหลือเศษเท่าไหร่ สิบใช่ไหมคุณก็กลายเป็นเลขนี้แล้วคุณถามว่าสิบหารสิบห้าลงไหม ไม่ลงใช่ไหม ก็ย้ายสิบไว้นี่แล้วก็เอา mod มาเหลือห้า ห้าหารลงไหมก็คำตอบก็คือห้าแบบนี้ ค่อยๆอันนี้ x อันนี้ y เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณเริ่มอย่างนี้สิบห้ากับร้อย มันจะ step แรกมันจะมันจะแบบยังไงร้อยก็หารสิบห้าไม่ลงใช่ไหม มันก็จะเอาร้อยไว้ตรงนี้แล้วก็สิบห้า mod ร้อยก็คือสิบห้าเหมือนเดิมก็จะสลับข้าง รอบแรกเนี่ยถ้าตัวถ้า x มันน้อยกว่า y อ่ะมันจะสลับที่เหลือก็จะ x มากกว่า y ตลอดนะฮะ เนี่ยโอเคอันนี้ก็เป็นอันกอร์ของยูคลิดเนาะ ลองดูตัวอย่างเช่น หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งกับนี้ นะก็หารไม่ลงตัวใช่ไหมก็สลับมาเป็นอันนี้ก็เท่ากับยูคลิดอันนี้ แล้วก็หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งหารนี้ลงไหมไม่ลงก็ ย้ายอันนี้มาข้างหน้าแล้วแล้วนี้เป็น mod ก็คือสองสี่สามสองสี่ mod ตัวนี้ได้ตัวนี้นะฮะแล้วก็ถ้าถ้าหารไม่ลงก็ย้ายนี่มาข้างหน้าแล้วก็ mod ย้าย mod ย้าย mod สุดท้ายแม่งอ้าวชิบหายแล้ว ได้หนึ่ง ก็คือ gcd ได้หนึ่ง หอรมอของหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งกับสองสี่สามสองสี่เนี่ยเท่ากับหนึ่งนะฮะ แปลว่าอะไร ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะฮะไอเนี้ยไม่ไอตัวนี้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเห็นป่ะมันเป็นเลขคู่ใช่ป่ะ แต่เราจะเรียกว่าเป็น relatively prime ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนิยามอีกทีแต่ว่าเนี่ยแหละหาหอรมอได้หนึ่ง โอเคทีนี้ เออเราจะพิสูจน์ว่ายูคลิดเนี่ย หาหอรมอให้คุณได้จริงคือคือมันก็ดูดูดีเนาะ แต่คำถามคือมันมันมันถูกเปล่า เนอะอันแรกคือถูกเปล่า ถูกไหมอันนี้สองคือเร็วไหม ถ้ามันถูกแต่มันไม่เร็วเราก็วนลูปหารโง่ๆก็ได้เนาะ ถูกเปล่าเร็วไหม นะนั่นก็ ทีนี้ถ้ามีให้เลือกระหว่างอันกอร์ถูกอันกอร์เร็วคุณเลือกอันไหน อันกอร์ถูกใช่ไหมเออถ้ามีอันกอร์ถูกและเร็วกับถูกอย่างเดียวแต่ไม่เร็วคุณเลือกอันไหน ถูกและเร็วนะประมาณนั้น เราต้องพิสูจน์สองอย่างครับถูกไหมเร็วไหมเนาะ ทีนี้การจะพิสูจน์ว่ามันถูกไหมเนี่ย เราต้องพิสูจน์ว่ายูคลิดเนี่ยมันเท่ากับ gcd ของ x x กับ y ใช่ป่ะ ซึ่ง step พื้นฐานของยูคลิดอ่ะมันคือมันคือมันคือ step เนี้ย คือถ้ามันหารลงอ่ะก็ใช่แน่ๆใช่ป่ะ คือถ้า y หาร x ลงตัว gcd ก็คือ y แน่ๆเพราะมันไม่มีทางเล็กกว่า y ได้ เนาะถ้ามันเล็กกว่าถ้าถ้า gcd มันใหญ่กว่า y มันจะหาร y ไม่ลงตัว โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น step นี้ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่า step ที่ดูจะเป็นปัญหามากสุดก็คือเนี่ย คุณจะคำนวณหายูคลิด x y เนี่ยคุณไปเรียกยูคลิดของ y x mod y ประมาณนี้ เนาะก็คือ step ของยูคลิดอะที่สำคัญสุดคือคุณต้องการจะพิสูจน์ว่า gcd ของ x กับ y เนี่ยนะครับมันเท่ากับ gcd ของ y แล้วก็ x mod y เนาะ เนี่ยคือ step ที่เราต้องการจะพิสูจน์คือคือสำคัญสุดในการพิสูจน์ยูคลิด นะฮะ ทีนี้เอ่อ ข้อสี่ครับ ข้อสี่คืออันเนี้ย ทำข้อสี่เลยครับ ข้อสี่ หลายคนจะเริ่มทำแล้วเนาะ ข้อสี่ก็ลองทำดูเลยครับ ทีนี้ผมจะวาดรูปให้ดูนิดนึงว่า ทำไมคุณควรจะเชื่อว่าอันนี้มันถูกเนาะ โอเค เอ่อคุณมี x อยู่ใช่ไหม อันนี้เป็นท่อนแท่งไม้ขนาด x แล้วคุณก็มี y อยู่ นี้ gcd ของ x และ y มันต้องเป็นไงครับหาร x ลงตัวหาร y ลงตัวใช่ป่ะ คำถามคือ x mod y คืออะไรครับเท่ากับเท่าไหร่ x mod y เนี่ยมันคือ มันก็เหมือนว่าการเราเอา y ไปลบออกจาก x หลายๆครั้งใช่ป่ะ จนกระทั่งมันลบไม่ได้แล้ว อันนี้ลบไม่ได้ตรงนั้นลบได้แค่สองครั้ง ผมผมแอบโกงนิดนึงแล้วกันชึบ ให้ x มันยาวนิดนึง จะได้ดูสวยงาม อันนี้มันคือ x mod y ใช่ไหม ใช่ไหมคือ x mod y ทีนี้ถ้าเกิดคุณหาร y ลงตัวหาร x ลงตัว มันต้องหาร x mod y ลงตัวป่ะ ต้องเพราะอะไรครับ ถ้ามันหาร x ลงตัวแปลว่าคุณต้องหาร x x x เป็นก้อนๆเท่าๆกันได้ใช่ไหม ถ้าเลขตัวใดตัวหนึ่งหาร x ลงตัวมันต้องมันต้องแบบคูณคูณคูณได้ x แล้วก็มามาชนจนหมดแต่ว่า เนื่องจากมันหาร y ลงตัวด้วยอ่ะสักพักมันก็ต้องแบบหารหารมาตรงแล้วชิบชิบมันก็ต้องมา แล้วมันก็ต้องมาลงตัวตรงนี้แล้วมันก็ต้องหารไอ้ไอ้ไอ้เศษตรงนี้ลงตัวด้วยเหมือนกันประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวลองพิสูจน์ดูครับเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าให้นึกถึงรูปนี้ไว้ก็จะช่วยนิดนึงอ่ะทำข้อสี่เลยครับทำข้อสี่ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อครับทำข้อสี่ ข้อ สี่ เอ ใครทำข้อ สี่ เอ เสร็จแล้วบ้าง ใครทำข้อ สี่ บี เสร็จแล้วบ้างข้อ สี่ บี จะท้าทายขึ้นนิดนึง นะข้อ สี่ ซี ข้อ สี่ ซี เนี่ยเอ่อ ข้อ สี่ ซี เนี่ยผมมีคำใบ้นิดนึงครับข้อ สี่ ซี เนี่ยผมให้ฟังก์ชันคุณอันหนึ่งครับ ฟังก์ชันอันนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชัน floor floor คือปัดเศษลงนะครับ ก็คือจำนวน เต็มที่มากที่สุด ที่ไม่เกิน x ฟังก์ชันนี้เนาะ มันเป็นจำนวนเต็ม ที่มากที่สุดที่ไม่เกิน x นะฮะก็คือ floor ก็คือ x ปัดเศษเอาเอาเศษทิ้ง นะฮะ ถ้าคุณใช้ฟังก์ชันนี้คุณจะอธิบายข้อ C ได้ในข้อสี่ นะข้อ C ในข้อสี่นะฮะ แล้วถ้าได้ปุ๊บคุณจะทำข้อ D ได้ประมาณนี้นะฮะลองทำดูเลยครับ